ปกติเวลาเรานึกถึงงานบุญประเพณีนะครับ ภาพในหัวมันก็จะเป็นเอ่อบรรยากาศสนุกสนาน มีเสียงดนตรี คนยิ้มแย้มกัน
ค่ะ เป็นภาพของความสุขเนาะ
ใช่เลยครับ แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมันกลับตาลปัตรเลยครับ เป็นเรื่องจากงานบุญที่บ้านนาคายนครหลวงเวียงจันทร์ที่ควรจะวุยเหว แต่กลับจบลงด้วยเอ่อความรุนแรง แล้วก็มีคำถามตามมาอีกเพียบเลย
เหตุการณ์เกิดเมื่อคืนวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สดสดร้อนร้อนๆเลย แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาจากโซเชียลมีเดีย ซึ่งที่น่าสนใจคือเรามีข้อมูลจากสองแหล่งที่พูดถึงเรื่องเดียวกันเป๊ะ
แต่เล่าคนละแบบ
ๆ เหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ วันนี้เราเลยจะมาลองไล่เรียงกันดู เจาะลึกข้อมูลจากทั้งสองมุมนี้เลย ไม่ใช่เพื่อจะไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะ
อืม แต่เพื่อทำความเข้าใจกระบวนการของมัน
ถูกต้องครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าเรื่องราวมันถูกนำเสนอออกมายังไง แล้วทำไมมันถึงสร้างความสับสนให้คนในสังคมได้ขนาดนี้
ซึ่งนี่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ในยุคนี้ที่เรื่องเล่าสองขั้วมันเกิดขึ้นมาปะทะกันแบบเรียลไทม์เลย
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดต้นเพลิงของเรื่องนี้เลยดีกว่า มันมาจากโพสต์ของผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งครับ ชื่อว่าโจเซฟอัครวงศ์
อ๋อ โพสต์นี้เห็นผ่านๆอยู่ค่ะ ไวรัลมาก
ไวรัลแบบยิ่งกว่าไฟลามทุ่งอีกครับ คือเนื้อหาในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่ามีประชาชนถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงมากในงานบุญ
รุนแรงขนาดไหนคะ
อาการสาหัสเลยครับ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล เข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันที แล้วที่สำคัญคือต้องรอรับการผ่าตัดสมองอย่างเร่งด่วนด้วย
โห ผ่าตัดสมองนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ แล้วจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาทันทีก็คือ ในโพสต์ ระบุตัวผู้ก่อเหตุชัดเจนเลยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
อ๋อ ตรงนี้เอง
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องวัยรุ่นตีกันในงานบุญแล้ว แต่มันกลายเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐ อาจจะใช้ความรุนแรงกับประชาชน
การระบุตัวตนว่าเป็นตำรวจนี่แหละค่ะ คือการวางกรอบของเรื่องราวหรือที่เรียกว่า narrative framing ตั้งแต่แรกเลยคือ ก่อนที่เราจะรู้ความจริงทั้งหมด เรื่องนี้มันถูกใส่กรอบไปแล้วว่า เป็นผู้มีอำนาจกระทำรุนแรงต่อผู้น้อย
ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ ละเอียดอ่อนมาก
ใช่ค่ะ แล้วมันพร้อมจะจุดติดอารมณ์ของคนในสังคมได้ทันทีเลย
เข้าใจเลยครับ เหมือนคนอ่านมีธงในใจรออยู่แล้ว พอมีเรื่องแบบนี้ปุ๊บมันก็เข้าล็อกพอดี แล้วในโพสต์ก็ยังมีรายละเอียดที่ตอกย้ำภาพความรุนแรง ให้มันชัดขึ้นไปอีก
เขาบรรยายแผลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาบรรยายสภาพบาดแผลว่าบริเวณใบหน้ากับศีรษะมีรอยแตกร้าว ซึ่งมันทำให้คนอ่านจินตนาการไปได้เลยว่าโห นี่น่าจะโดนตีด้วยของแข็งไม่ใช่การชกต่อยธรรมดาแน่
แล้วภาพของผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล ที่ถูกแชร์มาพร้อมกัน ภาพนั้นยิ่งทรงพลังมากค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลย
ๆ จริงครับ
คือต่อให้เรายังไม่รู้ที่มาที่ไปทั้งหมด แต่ภาพมันบอกอารมณ์ บอกความรุนแรงได้ชัดเจนกว่าตัวอักษรเป็นร้อยเท่าเลยค่ะ
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจ ในโพสต์เขาบอกด้วยว่าหลังจากเกิดเรื่องตำรวจคนที่ก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปจากบ้านพัก
โอ้โห การที่บอกว่าหลบหนีเนี่ยมันการเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกนะคะ
มันส่งผลยังไงบ้างครับในทางจิตวิทยาของคนรับสาร
ส่งผลมหาศาลเลยค่ะ เพราะในมุมของคนทั่วไป การหนีมันเข้ากับยอมรับผิด มันไปเสริมภาพของเออผู้กระทำผิดที่อาจจะลอยนวลให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปอีก
จากแค่ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันมีมิติของความพยายามจะปกปิดความผิด หรือว่าหนีความรับผิดชอบเพิ่มเข้ามาด้วย เรื่องราวมันเลยครบองค์ประกอบของดราม่าที่คนพร้อมจะแชร์แล้วก็วิจารณ์ต่ออย่างเผ็ดร้อนเลย
โห พอมานั่งแยกส่วนประกอบดูแบบนี้แล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมโพสต์นี้ถึงไวรัลขนาดนี้ มันมีครบเลย ทั้งตัวละครที่ชัดเจน ตำรวจกับประชาชน มีความรุนแรง มีภาพยืนยัน
แล้วก็มีปมเรื่องการหลบหนีให้ติดตามต่อ
ใช่ครับ เรื่องราวดูเหมือนจะชัดเจนมากๆ จนกระทั่งมีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมา
และเสียงที่สองเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ทุกอย่างที่ดูเหมือนจะลงล็อกไปแล้ว ต้องถูกตั้งคำถามใหม่ทั้งหมดเลย
คือหลังจากที่โพสต์แรกมันแพร่ออกไปได้ไม่นาน ก็มีผู้ใช้ Facebook อีกคนหนึ่งครับ ชื่อว่า N Now Now
เป็นชื่อ Account เขาเหรอคะ
ใช่ครับ เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นั้นเลยนะ โดยอ้างว่าตัวเองเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เห็นทุกอย่างกับตา
อ้างว่าเป็นพยาน ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ โอ้โห มันเพิ่มน้ำหนักให้ข้อมูลได้เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ แต่ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย มันสวนทางกับเรื่องแรกแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
สวนทางยังไงคะ
เขาเล่าว่าตอนนั้นน่ะ ตัวเองอยู่ที่ร้านยิงลูกโป่ง ตรงหน้าทางเข้างานพอดี แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาบอกว่าคนที่บาดเจ็บที่ตอนนั้นใส่เสื้อสีดำเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาเรื่องแล้วก็ทำร้ายตำรวจก่อนด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ นี่คือพลิกเลยเหรอคะ จากผู้ถูกกระทำกลายเป็นคนเริ่มก่อน
ถูกต้องครับ แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ เขาเล่าต่อว่าหลังจากนั้นไม่นานก็มีเพื่อนของผู้บาดเจ็บที่ใส่เสื้อสีขาว วิ่งออกมาจากวงรำแล้วก็กระโดดถีบตำรวจซ้ำอีกคน
แต่ว่าตำรวจโดนรุม
ใช่ครับ เท่ากับว่าตำรวจโดนรุมสองต่อหนึ่งเลย เรื่องที่เกิดขึ้นมันเลยไม่ใช่การทำร้ายร่างกายฝ่ายเดียวอย่างที่โพสต์แรกบอก แต่เป็นการต่อสู้ป้องกันตัวของตำรวจ
การเปลี่ยนบทบาทจากผู้กระทำมาเป็นผู้ถูกกระทำนี่มันเปลี่ยนภาพของเหตุการณ์ไปโดยสิ้นเชิงเลยเนาะ จากเรื่องการใช้อำนาจโดยมิชอบที่เราคุยกันตอนแรก
ครับ
มันกลายเป็นเรื่องของการป้องกันตัวไปในทันทีเลยค่ะ มันทำให้การตัดสินของสังคมที่เทไปทางฝั่งแรกแล้วเนี่ย ต้องหยุดชะงักเลย
แต่มีจุดหนึ่งที่ทำให้คนสับสนไปกันใหญ่เลยครับ แม้แต่ผมเองอ่านตอนแรกก็ยังงง คือมีประโยคนึงในคอมเมนต์ที่เขาเขียนว่า ส่วนตำรวจนอกเครื่องแบบเสื้อสีดำเลือดดังแตก
อืม ประโยคนี้มันยังไงนะคะ
คือมันสร้างความคลุมเครือขึ้นมามากเลยครับ เพราะข้อมูลฝั่งแรกบอกว่าผู้บาดเจ็บใส่เสื้อสีดำใช่ไหมครับ แต่พยานคนนี้บอกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบก็ใส่เสื้อสีดำเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วใครกันแน่ที่เลือดอาบ หรือว่าเป็นคนเดียวกัน หรือมีตำรวจมากกว่าหนึ่งนาย มันมันกำกวมไปหมดเลยอะ
ความคลุมเครือตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ มันอาจจะเกิดจากการพิมพ์ที่รีบๆ หรือเรียบเรียงประโยคไม่ดี แต่ในอีกทางหนึ่งมันก็เปิดช่องให้ตีความได้หลายอย่าง
แล้วมันก็ทำให้ข้อมูลฝั่งนี้ดูไม่หนักแน่นเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าความคลุมเครือในประโยคก็คือความน่าเชื่อถือของตัวพยานเอง
หมายถึงตัวตนของ Account N Now Now ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จากข้อมูลที่เรามีบัญชี Facebook นี้เป็นบัญชีที่ไม่เปิดเผยตัวตนจริง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าแอคหลุมนั่นแหละค่ะ
อ่า
ซึ่งมันทำให้เราต้องตั้งคำถามตัวโตๆเลยว่าเขาเป็นใคร เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์จริงหรือเปล่า หรือเป็นบัญชีที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ต่างให้ฝั่งตำรวจโดยเฉพาะ
มีความเป็นไปได้หมดเลย เรื่องที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องหนึ่งมาจากบัญชีที่เปิดเผยตัวตน แต่ก็ยังไม่ถูกยืนยันข้อเท็จจริง กับอีกเรื่องที่มาก้ายต่าง แต่มาจากบัญชีนิรนามที่น่าสงสัย
แล้วประชาชนจะทำยังไงล่ะทีนี้
นั่นน่ะสิครับ จะเชื่อใครดี
เนี่ยแหละค่ะคือใจกลางของปัญหาเลย เราอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า he said she said คือมีแต่คำกล่าวอ้างลอยๆ ของคนสองฝั่ง โดยที่ไม่มีหลักฐานที่จับต้องได้มาสนับสนุนฝั่งไหนเป็นพิเศษเลย
ผลที่ตามมาก็คือ
เละในคอมเมนต์
ใช่ครับ เกิดความสยดสยองในห้องแชทเลยที่ผู้คนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็สาดโคลนใส่กันโดยอาศัยความเชื่อมากกว่าข้อเท็จจริง
เหมือนสงครามไม่ได้เกิดแค่ในงานบุญแล้ว แต่ลามมาเกิดในโลกออนไลน์ด้วย แล้วในสถานการณ์แบบนี้อะไรคือสิ่งที่ขาดหายไปมากที่สุดครับ สิ่งที่ขาดหายไปและสำคัญที่สุดก็คือเสียงที่เป็นทางการค่ะ ตอนนี้เรามีแต่เสียงของประชาชนสองฝั่งที่สาดใส่กัน แต่เรายังไม่ได้ยินเสียงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลย
โดยเฉพาะจากฝั่งตำรวจ
ใช่ค่ะ หรือหน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแล
ซึ่งความเงียบนี้มันมันน่ากลัวนะครับ เพราะมันเปิดช่องให้คนจินตนาการไปได้ต่างๆ นานาเลย
ถูกต้องค่ะ บางคนอาจจะมองว่าที่เงียบไปเพราะกำลังสอบสวนอย่างรอบคอบอยู่ ไม่อยากให้ข้อมูลผิดๆออกไป
แต่ในขณะที่อีกหลายคนก็อาจจะมองว่า ที่เงียบไปเพราะกำลังหาทางช่วยเหลือกันอยู่หรือเปล่า กำลังพยายามจะปกปิดความผิดใช่ไหม
ความเงียบนี่แหละค่ะที่สร้างสภาวะที่เรียกว่าสุญญากาศทางข้อมูล หรือ information vacuum ขึ้นมา แล้วตามธรรมชาติเลยนะคะ เมื่อเกิดสุญญากาศขึ้น
ก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาเติมเต็ม
ใช่ค่ะ ข่าวลือข้อมูลที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ หรือพวกทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ก็จะพรั่งพรูเข้าไปเติมเต็มพื้นที่ว่างนั้นทันที
เหมือนกับว่า ยิ่งเงียบ คนก็ยิ่งพูดกันไปไกลขึ้นเรื่อย
ถูกต้องค่ะ ในยุคนี้ที่ข้อมูลมันเดินทางด้วยความเร็วแสง การสื่อสารในภาวะวิกฤตที่ช้าเกินไป หรือไม่เกิดขึ้นเลย มันส่งผลเสียมากกว่าผลดีเสมอ
แค่ออกมาพูดนิดนึงก็ยังดี
แค่ออกมาแถลงสั้นๆว่าเราได้รับทราบเรื่องแล้ว และกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน มันก็ยังดีกว่าการเงียบไปเฉยๆ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
ความเงียบมันบั่นทอนความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้ความสับสนมันขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่า สถานการณ์มันซับซ้อนกว่าแค่การหาว่าใครพูดจริงใครพูดโกหกไปมากเลยนะครับ มันกลายเป็นเรื่องของการจัดการข้อมูล การสื่อสารในภาวะวิกฤตไปด้วยอะ
ใช่เลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง ความเสียหายต่อภาพลักษณ์ แล้วความน่าเชื่อถือขององค์กรตำรวจมันเกิดขึ้นไปแล้วในระดับหนึ่ง ตั้งแต่ตอนที่โพสต์แรกถูกแชร์ออกไป
แล้วความเงียบก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีก
ถูกต้องค่ะ
ถ้างั้นเรามาสรุปภาพรวมของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาอีกทีนะครับ ตอนนี้เรามีเรื่องเล่าสองชุดที่อยู่กันคนละขั้วเลย ชุดแรกวาดภาพตำรวจเป็นผู้ใช้ความรุนแรง
ทำร้ายประชาชนอย่างโหดเหี้ยม
แต่ชุดที่สองกลับวาดภาพตำรวจเป็นเหยื่อที่ถูกรุมทำร้าย แล้วก็ต้องป้องกันตัว
เป็นสองเรื่องเล่าที่ดำกับขาวอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ใช่ครับ และแก่นของเรื่องในตอนนี้จึงไม่ใช่การชี้ชัดว่าใครถูกใครผิด เพราะเรายังไม่มีข้อมูลมากพอที่จะทำแบบนั้นได้ แต่คือการที่เราได้เห็นกระบวนการสร้างและปะทะกันของข้อมูลในโลกโซเชียล
และได้เห็นผลกระทบของสุญญากาศทางข้อมูลที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ เมื่อหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงยังคงเงียบอยู่ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือการรอติดตามข้อมูลที่ชัดเจนและตรวจสอบได้จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่อไป
ซึ่งดิฉันคิดว่ามันมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ในสภาวะที่เราถูกถล่มด้วยข้อมูลที่ขัดแย้งกัน แล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปอย่างเป็นทางการแบบนี้
ครับ
ลองถอยออกมาหนึ่งก้าวค่ะ แทนที่จะถามว่าเราควรเชื่อใครดี ลองเปลี่ยนมาถามตัวเองดูว่าทำไมเราถึงอยากจะเชื่อฝั่งนั้นฝั่งนี้มากกว่ากัน
อ๋อ
มีปัจจัยอะไรในตัวเราที่ทำให้เราเอนเอียงไปทางเรื่องเล่าชุดใดชุดหนึ่งเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
น่าสนใจมากครับ หมายถึงอคติส่วนตัวของเราเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นอคติที่เรามีอยู่แล้ว อาจจะเป็นประสบการณ์ในอดีตที่เราเคยมีต่อผู้มีอำนาจ หรือต่อภาพลักษณ์ของตำรวจ
ครับ
บางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับเจ้าหน้าที่รัฐ พอได้ยินเรื่องแบบนี้ก็พร้อมจะเชื่อทันทีว่าตำรวจเป็นฝ่ายผิด ในขณะที่บางคนอาจจะมีญาติพี่น้องเป็นตำรวจ ก็อาจจะเอนเอียงไปทางฝั่งที่บอกว่าตำรวจถูกรุมทำร้าย
เหมือนกับว่าเราไม่ได้ตัดสินเรื่องราวจากข้อมูลตรงหน้าเพียงอย่างเดียว แต่เราใช้แว่นตาของประสบการณ์และความเชื่อส่วนตัวของเราในการมองเรื่องราวนี้ด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การตระหนักรู้และเข้าใจว่าแว่นตาที่เราใส่อยู่นั้นมีสีอะไร มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เราค้นพบความจริงของเหตุการณ์นี้ได้ทันที แต่มันจะช่วยให้เราเท่าทันความคิดและความเชื่อของตัวเองมากขึ้น
ทำให้เราเป็นผู้เสพข่าวที่รอบด้านขึ้น
ใช่ค่ะ มีวิจารณญาณมากขึ้น ในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับสมรภูมิข้อมูลข่าวสารที่สับสนโอลหม่านแบบนี้ มันคือการเปลี่ยนจากการหาคนผิดในข่าว มาเป็นการสำรวจอคติในใจเราเอง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้ค่ะ